วัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 52 นะครับผมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยกรุงเทพนะครับ ก็จัด 28 มีนาคมถึง 8 เมษายน 2567 ครับ ก็ มีหลายต่อหลายบูธด้วยกันนะครับ นะ
ครับชื่ออดิศักดิ์สถิตธรรมรงค์ครับ
ค่ะ
ก็เป็นนายหน้าทำงานอยู่ที่บริษัท RE/MAX Freeway นะครับเป็นนายหน้ามา 30 ปีแล้วครับตั้งแต่ตอน รุ่นๆนะฮะจนตอนนี้ก็ยังรุ่นๆอยู่
รุ่นๆเลยนะคะตอนนี้ก็รุ่นอยู่
<laughs> ก็ ทำอาชีพนายหน้าอาชีพเดียวเลยนะครับก็
<laughs> อ๋อค่ะ
เลี้ยงครอบครัวดูแลอะไรทุกอย่างก็ด้วยอาชีพนี้แล้วก็เป็นอาชีพที่ดีครับต้องบอกอย่างนั้นเลยยึดถือมาจนป่านนี้
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะก็ขอเชิญคุณใหญ่แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ ชื่อใหญ่นะครับ สุกลสองศรีครับ เป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นนักลงทุนครับ ตอนนี้ประสบการณ์สถาปนิกก็ 25 ปีนะครับ แล้วก็เป็นนักลงทุนมาด้วยนะครับทำเกี่ยวในเรื่องของ รีโนเวทบ้านครับ
อ่า โอ้โหเรียกว่าเชี่ยวชาญทั้งสองด้านทั้งสองทางเลยนะคะใช้เวลายาวนานตั้งแต่เป็นวัยรุ่นกันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะคะต้องเริ่มต้นจากนี้ค่ะ
คน
ถ้าอยากเป็นนายหน้า
ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่ามีคนแล้ว นะครับผม
ก็
ในคนที่ซนนี่
ที่จริงเป็นนายหน้า
<laughs> ลอดเข้าลอดออกอยู่นะครับผม Post-it Note DIY
บอกว่าคนที่
ใช่ไหมครับ แล้วก็ L Shop
แล้วที่
ใช่ไหมครับ
เป็นนายหน้า
โอ้จริงๆมีโปรแกรมยาวเหยียดเยอะมากเลยนะ
รู้ นะครับ
เยอะมากๆเลยนะครับ
แล้ว เรา เยอะนะครับ หนังสือ วิดีโอยูทูบอะไร อย่างน้อยสุดเราต้องเห็นภาพรวมก่อนว่าการทำงานนายหน้าเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง
ใช่คนเริ่มเยอะแล้วคนเริ่มเยอะแล้วใช่ เริ่มเยอะแล้ว นะครับผม ใช่ A B นะครับ ใช่โอ้โหยาวเหยียดมากๆ ใช่ไหม B C D E F โอ้โหยาวเหยียดกันไปหมด นะครับผม ใช่ โอ้โห ลงทุนพัฒนาสื่ออะไรครับนี่ โอ้โหนี่ไง มีมุงล้อด้วยนะครับเนี่ย โอ้ไม่ธรรมดา นะครับ ได้ถ้าสนใจก็เข้ามาได้ครับที่งานนี้ครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นะ ชื่อเต็มๆเขาจะชื่อ Bangkok International Book Fair 2024 นะครับใครสนใจก็แวะเวียนมากันได้มีคนมาถ่ายรูปเห็นไหม ใช่ นะครับผมโอเคได้คร่าวๆประมาณนี้ เขาเรียกว่าเรามีการเกริ่นกันคร่าวๆ ถ้าอยากรู้จริงคุณต้องมาเอง ผมก็ให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้จัดเต็มจัดหนักอะไรขนาดนั้น
อันนี้ได้เลยนะคะ
เออร่วมบริจาคด้วย จุดประชาสัมพันธ์ นะครับ คือมติชน อะไรครับเนี่ยอ่านเอาฤกษ์ ใช่ ให้ดูคร่าวๆกันประมาณนี้ครับอยากรู้อะไรมากกว่านี้ไปที่งานได้
ท่านใดที่ไม่ได้รับแผนที่นะคะ สามารถบริจาคเพียงแค่5 บาทเพื่อรับแผนที่งานหนังสือได้เลยนะคะ
เพลง บริจาคหนังสือเก่า
หยอดที่ตู้บริจาคหรือว่าสแกนจ่ายได้นะคะ
โอเคก็เวลาลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า
แวะดูของที่ระลึกกันก่อนได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ